ปูนไป
มา
มา
แม่
ยำขนมจีน
แม่จะจดก่อนนะ
อันนี้อะไร
ผัดคะน้าผัดหมี่ผักสด
มามึงไม่จะจดตัวเขาแล้วมาเลยมานี่เลย มึงจะตัวเขาได้ไง
ต้มเป็ด
จวดจวด
เดี๋ยวนี้มันเป็นรูปเป็นแรงพยายามสำลัก
จวดพี่น้อง บ่เว้าลายใหญ่ห่าง
ไอ้ร้านมังกรเทพมัน
กิมจิครับกิมจิ
กิมจิเออ
ฮะฮะพ่ออะไรนะ
ไอ้มังกรเทพมันเริ่มเปิดไฟแล้ว
เหรอ
มึงบอกว่าอร่อยที่สุดของมันเลยนะ
เอาเลย
เออนี่
ใคร
มึง
ใครเป็นเจ้าของ
ฮะ
จะไปจะนั่นไหม
ไอ้คนนี้คุยกับพ่อประจำอยู่ บอกว่ามันอร่อยที่สุดเลย
คนบ้านเราเนี่ยเหรอ
ฮะ
คนบ้านเราเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่อะ
เดี๋ยวพอก่อน
อีสาน มันคุยกับไอ้ด็อกเตอร์อีสานอยู่แล้ว คุยสายอีสานกันนะ
เอาเฮ้ยใครอันนี้ไปไหนอ่ะ ขา
โน่นมึงไปโน่นไปหาอาจารย์เอกนู่นเลย
ขา เบาเบาเบา
มึงไปหาอาจารย์เอกเลยไป
นี่แหละ ผัดคะน้าอร่อยป่ะ
อร่อยปะ
กินได้เลยใช่ไหม
เอ้าคุยอะไรนี่ไง
เฮ้ยกล้วยหรือว่ามันเอาว่า ติดน้ำแข็งกระเถิบมาทางนี้ เถิบมา
ยามือไวลูกชาย แจกอาวุธ
เดี๋ยวลูกชาย
พอนั่งกินด้วยกันเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยดีนานๆเดินกินที
มา
กินอะไรกันอยู่
วันนี้ไม่ได้ไปกิน ไม่ได้กินนมร้านไอ้นะไอ้งานศพมึงกินงานศพงานศพ
เนี่ยเหรอ
เออ บอกไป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 ทุกคืนนะ
มา โซโร่
กินอะไรวะไอ้ควยกินน้ำแข็งนั่น เขาหน้ามึงกินน้ำแข็ง
เอ็กมาไหนอ่ะ
เอาแก้ว
กินก่อนเลยเอ็กแค่นั้น
ผัดหมี่อร่อย
ไอ้คนนั้นแย่งนะไอ้คนนั้นแย่งนะไอ้คนนั้น โอ้ย
เอาผัดหมี่
เอามาละ กินอะไรกัน
เฮ้ยอร่อยวะ อ่ะ กินก่อนกินก่อนแค่นั้น
โอ้เด็กเด็กแย่งเลยใช่ไหมแล้วเด็กเลยเด็กแย่ง
เฮ้ย
อะไรอะ
แก้ว ลงไปเอาแก้วไป
ได้ป่ะ แก้วอะไร
แก้วเยติ
อ๋อ
ลงมา
เดี๋ยวนะไปไหนฮะ เอาไม่ปิดไฟอ่ะ
มันมุดไม่เห็นเลย
ไปนะ
เดี๋ยวแกวันนี้ก่อนกินก่อน
เสียงโทรศัพท์ใครวะ
ของใคร
ไม่รู้
ถูกปะ
ของใครโทรศัพท์ใคร
ไข่ต้มด้วย
อ๋อเปีย
หมูย่างหมูย่าง
น้องเปียน้องเปียโทรมา
ไม่มีมัน
ฮัลโหล
พอดีเลย
ไปจะได้
โอเค
มื้อสวยนี่โทรหาสิถาอันสิชวนไปเยี่ยมมารีกัน
เอาถ้วยไหมพี่
อืม
ไปมาแล้ว
อืม
อ๋อ
จับเลย
มากินส้มตำบ้านพี่ไม้
หาถึงนี่เด้อ
อืม
เอา
ไอเปีย แต่งหน้า
อืม
อืม
อ่ะ
น้ำปลา
ไปไม่ถึงอะไรก็ยื่นนะ
อืม
สู้ๆป่ะ เปียข้างในทุกกัน
อ่า
แต่งหน้า ไปเที่ยวเลยจ้า
แต่งหน้าหรือแต่งงาน
แต่งหน้า
เดี๋ยวให้คนเล็กดูด้วย
อ่ะเร็ว อืม
กิน กินป่ะ อืม
มานี่มานี่มานี่มาแล้วมานี่เลยเออมาแล้วกินแล้วอ่ะ
อืมมันอร่อยหนึ่ง
มึงไปเลยไอ้ไก่แก กินอะไรมืออะไรมากินมั้งดิ
อืม
แบ่งกิน
ฝีมือพี่นก
แบ่งกินแบ่งกิน
กินได้ไหมกินไม่ได้ก็ต้องกินได้
อยากส้มตำมา
เฮ้ย ไอ้แมวไอ้นี่มันฉลาดว่ะรู้ป่าวว่ามันนี่
ฮะ
มันเอาหมูมาให้ ไอ้บูกิน มันป้อนไอ้บูแล้วป้อนบูกิน ให้กินได้ปะ เอ้าก็มึงให้กินไม่เหรอ
ไปตกใจมารีละ
ส้มตำไม่ไข่ต้มอร่อยว่ะ
ปุยตุ๊
เหรอ
อืม
อะไรนะ
อืม
มึงให้ใครกินวะหนู
กินกับไข่ต้มอร่อยว่ะส้มตำ
ลูกเรานะน้ำหนักอัน
ลองเลย
2 โลป่ายน้อยน้อย
กินกับมะระ
อืม
ไปบ่ทันได้ซื้ออย่างฝาก
อะไรนะ อะไรกินมาละ มึงไปให้มันอะไรกินอย่างเงี้ย
มันน่ากรอบอ่ะ
เอ้า เนี่ยมันว่ามันจับตีกูออกอยู่ว่าไม่อยู่นี่
มาหนึ่งกินด้วยกัน
ไปไหนกันไปไหนกันมานี่ เออไอ้ เฮ้ยเฮ้ยมึงกินอะไรน่ะ
ไม่
มานี่อย่าไปหมา
ขอ
เข้ากันจริงๆว่าไข่ต้มกับไอ้เนี่ย
อืม มืออื่นเมื่อ
เอาเลย ทำไมใส่ไปไหนหนู
ที่แรกว่าจะไปเยี่ยมแล้วมืออื่นเมื่อแต่ว่า
น้ำเปล่ายกมาแล้วใช่ไหม
พี่แมวบอกว่างเรามีธุระ
มา
อยู่
เขาไม่มีแล้ว
ตู้เย็น
เมื่อกี้ดู มาถ้าเขาบอกว่าให้เปิดเผยได้ทั้งหมด เชียงรายนี่ไม่กลับไม่ไปเลย
อืม
ถ้าตายเรื่องของแกไม่ใช่เรื่องของข้า
ผมพาดีๆโก๊ะ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกินส้มตำ มา
อืม
เอาไอ้นั่นกินเยอะนึก
อืมก็
นะ
ไอ้แก
ไม่เล่นนะคะ
ไม่ได้
มันนี่มานี่ยังไม่มา
นุ่มของ
หลวงพ่อบอกตั้งกี่ชั่วโมง
โอ้โล่ง
วันนี้ยังไม่มาเอาไปไหนอีกอะ
อะไรบ้าง
โอ้
มะนาวหรือฟักหรือมัน
วาง
อะไรอ่ะ
ก็เนี่ย
ผัดหมี่กับส้มตำมันดีกว่าวะ
แกดินพระพรหมลิขิตอีกแล้ว
อืม
แอมมาเลยเมม แม่บอกมาเร็ว
มาปิดประตูนี่ประตูตรงนี้
เร็ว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 ออกเร็ว
เอาปิดปิด แน่
เดินตายนกอีกแล้วไอ้เวม
อืม
กินน้ำเหรออยากกินน้ำเหรอ
อืม อืม
อ๋อได้ได้ได้
อ๋อ
กิตติพงศ์
หนุ่ม
สู้
วิ่งเต้นที่ผ่านเลยเดินมาเต้นมาเต้นมาเต้นมา
มันจะอะไรหนึ่ง
ทุกปัญหามีทางออกหาทางออกบ่ได้ก็ออกทางเข้าหาแหละ
อืมเนาะ
มึงเข้าทางไหนก็ออกทางนั้นแน่
มาเรื่อง
เห็นไหมเอาเฮ้ย
ไปสิ
จับหางหมาแล้วกูว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวบุ้งไก่เรา
ไม่ใช่แล้วมันลึงหางหมาระวังหมาจะ
ส้นตีน
แหวะแหวะเลย
อืม หมามันจะแหวกกลับ
เฮ้ยเอกผัดหมี่กับน้ำส้มตำ
เออไป
อืม
เจ๋งว่ะ
เอา
อร่อย
กลัวหมาแล้วลูก
มานี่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 เร็ว
อืม
อุ้ยขวดน้ำหล่น
นั่งดี
หนังกรอบเลยจ้ะ
อืม อ่ะ
เผ็ดละ
อืม
อะไรนะ
อืม
เฮ้ยไปกวนพ่อแม่เลยมานี่มานี่ลูก
อยากมีส่วนร่วม
อืม
เอาเลย เอาเลย
สู้ๆเดี๋ยวก็ผ่านไป
อืม จำได้ด้วย
เดี๋ยวกินก่อนเบิ้งหน้าก่อน
อย่าไม่จับก็หล่นสิลูก
จ้าจ้า
เขาบอกว่าวันเกิดพี่
เบิ้งมาอยู่บ่เป็นสุขไง
อืม
bye bye นะก่อน bye bye นะก่อน
ขอบคุณครับ
เอา
บักผากมึง
จ้าจ้ามานี่เลยมานี่เลย
กินน้ำอ่ะ
ป้อนหมูติล่ะ
จับ หมู
กินไหม เอาส้มตำอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวก็
อันนี้ไม่ค่อยเผ็ด
อ้วนอย่าร้อง
อ่ะให้มันรู้ไป
ให้มันรู้ไปเฮียให้มันลอง
โอ้โห เผ็ดป่ะ
เป่าปากมันเผ็ดด้วยนะ
โอ้โห ก็ให้ลูก
เลือดท้องเสีย
เออนั่นแหละ
โอ้โห
ตอนนี้ไปของกินแล้ว
อืม เออกินน้ำเยอะๆวันนี้ไม่ค่อยกินน้ำ
อืม
ไอ้บ้า น้ำ
โอ้ย
อร่อยไหม อร่อยไหมกินได้ไหม
อร่อยไหม
รีบเร่งนะตอนแรกที่จะจบเลย โอ้ย
มีข้าวไหมเป็นแมวในหม้อ
เรื่องจะ โอ้โหแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้ว
ที่ไปไอ้มายังซื้อของไม่เสร็จเลยยังเจอมาเลย
เอาไม่กิน
ไอ้มายังซื้อของไม่เสร็จ
ไม่กิน
พ่ออะไรผัดหมี่วะ
เอา
โอ้ย
ตามสบาย พอกินไม่มากกินนิดๆหน่อยๆเองแต่มันนั่นเอง
นี่มันเสียฮอต
อะไรหยุดแล้วเหรอมึง
นี่กินที่
โอ้จบ
โอ้โหจุก
ไม่เล่น
ไม่น่าโมแรกแรก แรกเครื่องไอ้เหี้ย เครื่องบินตินไง
บุญบุญ
ไอ้เหี้ยสักพักจบ
เอามาผัดหมี่มา
อร่อยครับมีกินกับส้มตำ
นะ
เลยนะ
โอ้ไม่ได้กินยำเลยว่ะ กินกับส้มตำอร่อยอร่อยส้มตำ
โอ้โหอะไรลูก
มีสาวเอฟเฟกต์ด้วย
มา
เดี๋ยวเตะเลย
เผ็ดนะ ผัดหมี่เผ็ดนะ
เนี่ยมันครับ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เผ็ดน้อยยังเผ็ดน้อยเมื่อกี้ยังกินต้มขนมจีนได้เลย
เหรอ
มันกินแกงไอ้นี่ได้อะ
ยำไก่ป่า
แกงอะไรวะวันนั้นย่าทำแกงอะไรนะ
ไอ้ส้ม
การต้ม
แกงส้มอ่ะ
อืม
มันกินน้ำแกงส้ม
ชอบกินเหมือนผู้ใหญ่ พี่เจก็ชอบเผ็ด
มาครับ
แต่พ่อมันกินได้ทุกอย่างนะ ใช่ป่ะ
ไม่หมด
ยอด
จุกน้ำเลย
อืม
ไม่เป็นจุกน้ำ
อร่อยส้มตำ เปลี่ยนเป็นยำบ้างดิ
ว่ามันหวานไปนิดหน่อย
หรอ
เป็นไง
อันนี้ยำอันนี้ยำขนมจีน
เป็นไง
แซ่บ
จับมา
ที่ร้านตักส้มตำปะ
ฮะ
ส้มตำ
ใส่ส้มตำ
โอ้นู่นเลย
ตาไปลองกันนั่นแหละ
ฮะ
มาม่ามาเลย
ไม่เคยลอง
อืม
ที่บ่ายเลย ลงแล้ว
มันแพง
อืม
เท่าไหร่ครับละ65 บาท
ไอ้ที่เป็นกระป๋องกระป๋องแค่เนี้ยนะ
แต่
35 บาทเผ็ดเชี่ยเลยเผ็ดแบบโอ้โห
เผ็ด
ว้ายเบ็ดเบ็ดเบ็ด
65
เอาหมูไหมหนูเอาหมูไหมอะ
และ
ไอ้บุ้ง
ร้านแป้งก็มาขายอ่ะที่ไม่ที่ใส่น้ำแล้วเลือดเองนะ
ค่ะ
นั่นเนี่ย 35 บาท
เผ็ดเลยเนาะเผ็ด
3 กล่องร้อย
โอ้ยมาเลย ไป ดูอีกรอบ
ใส่อะมัน
ในเซเว่นนะมีขาย
เดี๋ยวนี้มาบ้านเราแล้ว
เอ้ยมา
มีคาบูอะไรนะคาบูอะไรมันทุกรสเนี่ย
ไปไป
สาม
อืม
กล่องร้อย
ดูไปดีกว่า
อันนี้มันนำเข้ามาจากมาเล